ก็คือสติของเราสำคัญที่สุดนะคะจิตของเราต้องนิ่งสําคัญที่สุดเลย,เลยก็คือการแบบว่าเรานึกถึงท่านวันนี้มาขอขอ,ขอเรื่องอะไรอย่าลืมบอกชื่อบอกแมกสกุลก็เองนะคะว่าวันนี้เรามาขอเรื่องความรักอายุจะถึงเลขสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยใจร้อนรุ่มมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีแบบไทสโคนอะไรนะคะก็เพ่งจิตขอแต่ว่าเคล็ดลับดีๆค,คือเดินเข้าไปขึ้นขึ้นๆางไม่ได้ต้องเดินเข้าไปแล้วก็เดินวนออกมาต้องเจอท,าท่างข้างหน้าและข้างหลังนะคะแล้วก็มาเมื่อเช้าผมแขนะครับแ้วไปที่วัดแบบรกเลยครับ อย่าลืมนะครับตั้งจิตครับอยากได้ก็ได้อย่าลืมนะว่าันหลังไปดูด้วยนะครับเวลาสวดเส่ผิวผันไปอาจจะเจอใครเจอพีดีแล้วผมเดินง่ายเฮ้ยไปแล้วไอชีนั่นพี่อย่างนี้เปนตลานีหรืเปล่าอ๋อตอบว่าอะไรดีครับขอบคุครับวันนี้วันนี้มาขับรถกัน ไปเรื่องทำเร่นงนับตัดหน้าก่อนตัดหน้าก่อนอ้อยได้ไปแล้วนะแม่คึ้นรถไปแล้วแต่พระเอกเ่อนีร้ายมากแต่คนขับรถล่อากได้เรื่องได้หรือยังจริงชอบมันนี้ผมอยากซื้อไปฝากพี่เต

ไปรดันนัยนพูดจริงพูดใหม่ของพี่น่เอาแล้วคนี้วรวิชื่อโอเคค่ะต่อไปก็เป็นเจ้าพ่ออาไมหมูอะไร้อไข่ดูคนอุยอุ๊ยามเงลบนะจ๊ะ้าใน่เง ช่วยหน่อย้างติด่นห้องเลยใช้สูงอ่า สออลันด้นสองสองอันไ no ่ไดเป็นลักอูก yeah. ัำ <c asing> <ki> ี่ม <that> ีไหนติดไอ้นีไงได้แล้ครับได้แล้ววาว่าเลยว่าออกไปเจนไป่อออกปอ ไม่เืเลยไม่เือะไรไปได้กันทวันจะมเปิได้ไหไปเเดี๋ยวพ่น้บายครับายพี่เดนะวพี่ดพี่เยวดนะตื่นเต้นอ่ะไม่เจอเลยหัวยังลอยแดงเลยหัวแตกไง 라 말하 거